เปิดแล้ว ศูนย์ MRF แปรรูปวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงแห่งแรกของไทย บริษัท Dow และพันธมิตร นำร่องลดขยะสร้างอาชีพ กระจายรายได้ให้ชุมชน ระยอง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของศูนย์นวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อการจัดการและแปรรูปวัสดุรีไซเคิลครบวงจร Material Recovery Facility MRF ซึ่งเป็นต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทย สำหรับการคัดแยกและยกระดับคุณภาพวัสดุรีไซเคิลเหลือใช้ในชุมชนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีฝีมือคนไทย พร้อมดำเนินการในรูปแบบธุรกิจชุมชน หรือ Community Enterprise ซึ่งก่อตั้งด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ได้แก่ กลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทย วว บพข สถาบันพลาสติก เทศบาลตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง และจังหวัดระยอง ตั้งเป้าแก้ปัญหาพลาสติกใช้แล้ว และวัสดุรีไซเคิลในหลุมฝังกลบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลในแต่ละปีกว่า หนึ่งพัน ตัน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง สองพันสี่ร้อย ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี การจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อจัดการและแปรรูปวัสดุรีไซเคิลครบวงจร Plastic Circularity Community Enterprise Material Recovery Facility MRF ได้รับการสนับสนุนงบประมาณร่วมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท จากกองทุน Dow Business Impact Fund และกลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทย ร่วมกับหน่วยบริหารและจัดการด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือ บพข โดยมีเทศบาลตำบลบ้านฉางเป็นผู้สนับสนุน และจัดหาพื้นที่ในการก่อสร้างศูนย์ดังกล่าว ซึ่งเป็นธุรกิจชุมชนที่จะดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ของเหลือทิ้งอย่างครบวงจรครับ
และจากการลงนามบันทึกข้อตกลงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ ความร่วมมือครั้งนี้จึงได้บูรณาการองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญของพันธมิตรทุกภาคส่วน และความร่วมสามารถลดปริมาณขยะในสิ่งแวดล้อม สร้างมูลค่าเพิ่มในการจัดการวัสดุเหลือทิ้ง รวมไปถึงยกระดับคุณภาพของวัตถุดิบรอบสองตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน Future Aspiration of this บ้านฉาง MRF Please enjoy.
And close the loop. Aligning with the circular feedstocks. The collaboration incorporates the partners' experience and expertise, while also encouraging source waste segregation and optimization to increase value and revenue for the community, as well as without the participation of partners and support from the community along the way.
ท่านนายอำเภอเมืองระยอง ท่านนายอำเภอบ้านฉาง ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านฉาง ท่านผู้ว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ท่านประธานอนุกรรมการแผนงานกลุ่มเศรษฐกิจหมุนเวียน หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ท่านผู้อำนวยการสถาบันพลาสติก มิสเตอร์ Jim Pickering Chair and ซี อี โอ of Dow ผู้บริหาร ท่านผู้นำชุมชน สื่อมวลชน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เมื่อปี สองห้าหกสี่ หรือเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว เกิดการพูดคุยกันระหว่าง Dow และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือ วว นะครับ ถึงแนวทางที่จะจัดการกับปัญหาพลาสติกและวัสดุเหลือใช้ โดยการประยุกต์ใช้งานวิจัยและเทคโนโลยีของ วว ซึ่งเป็นฝีมือของคนไทย และความมุ่งมั่นของ Dow ที่จะใช้ในการจัดการทรัพยากรกลับมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าตามแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy ประกอบกับความตั้งใจและแนวคิดของท่านนายอำเภอบ้านฉาง ที่ต้องการจัดการขยะในพื้นที่และแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียนและนำวัสดุเหลือใช้จากทั้งพลาสติกกลับมาใช้ประโยชน์แทนที่จะทิ้งในหลุมฝังกลบ ในส่วนของเทศบาลเทศบาลตำบลบ้านฉาง ก็มีความประสงค์ที่จะสนับสนุนสถานที่และสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่ และเล็งเห็นว่าโครงการนี้จะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตของชาวชุมชนบ้านฉางให้ดีขึ้น
วงศ์ไตรรัตน์ ท่านนายอำเภอบ้านฉาง ท่านกิติพงศ์อุรวัฒน์ ท่านนายอำเภอเมืองระยอง คุณเรืองฤทธิ์ประกอบธรรม ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านฉาง คุณสุชิน ภูมิหิรัน Chair and ซี อี โอ of Dow มิสเตอร์ Jim Pickering ประธานบริหารกลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทย คุณฉัตรชัย เลื่อนผลเจริญชัย ประธานอนุกรรมการแผนงานกลุ่มเศรษฐกิจหมุนเวียน หน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ดร.พงษ์วิภาหล่อสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสถาบันพลาสติก คุณวีระขวัญเลิศกิจ ท่านผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือว่า วว เป็นรัฐวิสาหกิจ ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม วว ทำการวิจัยมาปีนี้เป็นปีที่ หกสิบ แล้วค่ะ เราได้สร้างสรรค์งานวิจัยพัฒนาและบูรณาการ พยายามที่จะนำเอานวัตกรรม เข้าไปสู่การผลิตนำนวัตกรรมไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกระบวนการต่างๆ และก็ตอบสนองการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
ววรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ในวันนี้ ววได้มีส่วนร่วมในการผลักดันให้เกิดการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อการจัดการและการแปรรูปวัสดุรีไซเคิลอย่างครบวงจร ที่ได้จากการวิจัยมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่และแสดงให้เห็นว่าการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาใช้ในพื้นที่สามารถทำได้จริง ทั้งทั้งววและกลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทย ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการวัสดุรีไซเคิลแบบมีส่วนร่วม ด้วยการนำเอาผลงานวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากหน่วยงานบพข มาขับเคลื่อนให้เกิดการจัดการวัสดุรีไซเคิลให้เกิดเป็นรูปธรรม และขยายผลความสำเร็จจากตาลเดี่ยวโมเดล ซึ่งเป็นหน่วยงานของววที่เป็นศูนย์ต้นแบบในการจัดการขยะอย่างครบวงจร
ค่ะ หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพข มีภารกิจที่จะสนับสนุนทุนวิจัยเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยผลักดันให้มีการใช้นวัตกรรมนะคะ และมีการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้งานวิจัยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในเชิงพาณิชย์ บพขมุ่งสร้างศักยภาพนะคะในการแข่งขันของชาตินะคะภายใต้หลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนตามนโยบาย บี ซี จี Bio Circular แล้วก็ Green ของประเทศไทย เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตความยั่งยืนที่ดีให้กับประชาชนและก็ผู้ประกอบการนะคะ
ขอโทษนะครับผมพูดภาษาไทยนิดหน่อย พูดพูดภาษาอังกฤษดีกว่าใช่ไหม The first thing I'd like to say is um, simply thank you and, and our communities, nonprofit organizations, and businesses come together to help solve some of our greatest challenges. I think you'll find that this will not only generate sustainable local income, it'll also help eliminate waste and help others see the many benefits of establishing a more circular economy. This facility will be a role model, while at the same time will remove as much as one thousand two hundred tons of plastics from the waste stream every year and return them to valuable use.
Like those of you here today, Dow and the greater chemical industry is working hard to make that transition as well. We're committed to advancing
จังหวัดระยองรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นส่วนร่วมการพิธีเปิดศูนย์นวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อการจัดการและแปรรูปวัสดุรีไซเคิลครบวงจรบ้านฉาง MRF ผนึกกำลังสร้างระยองต้นแบบการจัดการขยะยั่งยืนในวันนี้ ต้องยอมรับว่าแต่เดิมประเทศไทยเราเนี่ยสมัยที่ยังไม่พัฒนาสมัยก่อนภาชนะเราใช้ แต่เด็กคนที่อายุ ห้าสิบขึ้นไปเนี่ยอาจจะเห็นในอดีตอย่างเช่นเราซื้อขนมจะใส่ใบตองเขาเรียกใบกล้วยมาห่อภาษาชาวบ้านเรียกใบตองนะครับ อุปกรณ์หลายๆอย่างที่เราซื้อในอดีตอะแต่ตอนหลังมันมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับมีการเอาปิโตรเลียมขึ้นมากระจายเป็นน้ำมันเป็นกำมะถันอะไรต่างๆแล้วก็เป็นเม็ดพลาสติกตอนหลังพิสูจน์กันว่าพลาสติกมันจะทดแทนสิ่งอื่นๆได้จะมีการจัดการในรูปถุงพลาสติกขวดน้ำการภาชนะการเก็บกักหลายๆอย่างที่อุปกรณ์ที่เป็นส่วนประกอบของน้ำของเหลวเนี่ยพลาสติกดีที่สุดเบาเคลื่อนย้ายง่ายแต่หลังจากนั้นก็มีการค้นพบพอมีพลาสติกเพิ่มปริมาณมากขึ้นในโลกก็มีการพบกันว่าหนึ่งการเสื่อมสลายของพลาสติกต้องใช้เวลา สองถึงสามร้อย ปีในการกำจัด จะมีผลต่อมลภาวะมลพิษของโลกวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าก็มีการคิดค้นว่าจะทำอย่างไรนะให้ในโลกนี้เป็นโลกสีเขียวลดภาวะโลกร้อนหลายๆองค์ประกอบมีการคิดค้นอันดับแรกคือฝรั่งเขาฉลาดฉลาดคนเอเชียต้องยอมรับในเทคโนโลยีอันนี้ก็คิดค้นหนึ่งนวัตกรรมการแปรรูปเอาวัสดุรีไซเคิลมาใช้วิธีการกำจัดสมัยใหม่กำจัดขยะไม่ได้ก็เอาสิ่งที่ไม่เป็นมลพิษเอามาประยุกต์ใช้รีไซเคิลตรงนี้ในทางยุโรปไม่ว่ารถยนต์บริษัทผลิตต่างๆก็นำวัสดุรีไซเคิลขนาดเยอรมันที่เจริญครับไม่ว่าผลิตรถยนต์รถเบนซ์รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เดี๋ยวนี้ก็นำมาทางญี่ปุ่นก็นำวัสดุรีไซเคิลส่วนหนึ่งมาเป็นองค์ประกอบตรงนี้การส่งเสริมของสหภาพยุโรปก็กำหนดเงื่อนไขว่าประเทศจากเอเชียประเทศไทยจะส่งสินค้าไปเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างนี้มีคุณสมบัติกำหนดเรื่องคาร์บอนเครดิตอะไรต่างๆมีองค์ประกอบของส่วนที่ลดภาวะโลกร้อนก็เป็นข้อจำกัดก็บีบบังคับโดยอัตโนมัติ ครับแล้วเมื่อประมาณสี่สัปดาห์ที่แล้วท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านมาตรวจราชการที่จังหวัดระยองแล้วก็แวะมาดูที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดมีท่านรัฐมนตรีตามมาประมาณ ห้าหก ท่านนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในขณะนั้นท่านก็บอกว่าระยองเนี่ยควรจะมีการปรับนโยบายใหม่นโยบายคือส่งเสริมเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านบอกว่าให้ส่งเสริมเรื่องคาร์บอนเครดิต ให้ส่งเสริมพี่น้องประชาชนในจังหวัดระยองที่พอมีที่ดินว่าง ให้ปลูกต้นไม้ ห้าสิบแปด ชนิด เพื่อรัฐบาลจะส่งเสริมเป็นคาร์บอนเครดิต เพราะต่อไปโรงงานจะต้องไปซื้อจากพวกท่านให้มีรายได้ ไม่งั้นเขาไม่สามารถที่จะส่งสินค้าไปจำหน่ายในยุโรปใน อี ยู ได้หรือในสหรัฐอเมริกาได้ เพราะมีข้อจำกัดเรื่อง การส่งเสริมคาร์บอนเครดิต เพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อคาร์บอนจากพวกท่าน ท่านก็เลยส่งเสริมให้การรัฐบาลส่งเสริมแล้วก็กำหนดให้จังหวัดระยองเราส่งเสริม เพราะว่าในหลักอุตสาหกรรมเนี่ยจะทุกประเทศมีไม่กี่จังหวัดนะครับ เช่นมีสมุทรปราการ ชลบุรี
และขอขอบพระคุณน้องๆด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะให้น้องๆค่ะ
และในช่วงเวลาที่สำคัญนี้นะครับ เราจะมาร่วมกันนับถอยหลังเพื่อเป็นสัญญาณให้กับท่านผู้บริหารในการเปิดศูนย์นวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อจัดการและแปรรูปวัสดุรีไซเคิลครบวงจร โดยพร้อมเพรียงกันครับ เอ่อเมื่อพวกเรานับถอยหลังแล้ว รบกวนท่านทำท่าเสียบป้ายค้างไว้ก่อนนะครับ และมองตรงมาที่เอ่อกล้องของพี่ๆสื่อมวลชน
From five, four, three, two, one.
รบกวนท่านผู้บริหารเสียบป้ายค้างไว้ก่อนนะครับท่าน มองที่กล้องนะครับ ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพนะครับ